จะเป็นการมัดรวมเทียนนะครับจากเทียนแท่งเล็กๆนะครับ จนกระทั่งเป็นเทียนพรรษาต้นขนาดใหญ่ เป็นการร้อยศรัทธา ทั้งหมดทั้งมวลของพุทธศาสนิกชน เพื่อถวายเทียนจำนำพรรษาในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาครับ ตามมาด้วยขบวนเทียนโบราณจากอำเภอ ดอนมดแดงครับ
Việt Nam ơi quê hương ta ơi, biển lúa trên vàng thơm ngát trời, vang tiếng ai hò đi nhớ con đò ơi. Dậy với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam, nhìn non sông trời vang đất mơ. Cùng với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Come with me, we travel around Vietnam.
ณ โอกาสนี้เสียงปรบมือให้กับต้นเทียนจากอำเภอกุดข้าวปุ้นและอำเภอดอนมดแดงครับ
Ai đã ghi vào những thân trẻ bao ký ức xót xa hơi mẹ, ai đã ru những dòng sông cùng em á chạy về hướng đông, còn đã vẽ hình hài quê hương qua những khúc hát ru của mẹ, còn bao nhiêu lời ru con vẫn chưa được nghe.
ท่านผู้มีเกียรติครับเราเดินทางถึงอีกหนึ่งขบวนแล้วนะครับขบวนนี้จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กลุ่มสาวน้อยเมืองบัวบานนะครับวันนี้จะมากับกลองยาววาดอุบลลายพิณทองใสทับถนนครับ จะได้เชิญทุกท่าน สนุกสนานม่วนซื่นไปพร้อมๆกัน พร้อมๆกับการได้รำลึกถึงนะครับบรมครูศิลปินมรดกอีสานคุณพ่อทองใสทับถนน ผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับในวงการพิณครับ ถือว่าเป็นศิลปินมือพิณชื่อดังของเมืองไทย คุณพ่อทองใสทับถนนนะครับหากลูกศิษย์ท่านใดนามสกุลทับถนนเนี่ยการันตีความสามารถด้านการบรรเลงพิณได้เลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานี กับการ มีบรมครูทางด้านของศิลปะวัฒนธรรมหลากหลายสาขาครับ